อุ้ยแมงคามค่ะพี่น้อง แมงคามค่ะพี่น้องเจ้าของนาเพิ่นจะไปไสโอ้ยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ฟึบโอ้ยแมงคามค่ะพี่น้องพี่น้องเห็นอยู่บ่เนี่ยคือมีตัวเดียวนอนี่นอ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่อยู่ในต้นอิหยังล่ะนี่อยู่ในต้นบักแซวค่ะพี่น้อง อยู่ในต้นบักแซวหาเบิ่งหาเบิ่งมันมีอีกบ่นี่ โอ้โห เก็บกันพี่น้องเก็บกันเด้อ พี่น้องแมงคามแมงคาม เห็นอีกแล้วตัวหนึ่ง อยู่ในต้นบักแซวค่ะพี่น้อง โอ้ยแมงคามตัวผู้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งหาเบิ่งอีกเบิ่งพี่น้อง มีอีกบ่ โอ้ สรุปเหลือตัวเดียวค่ะพี่น้องตัวหนึ่งบินหนีก่อนฮอดยามมาแล้วค่ะพี่น้อง ลมหนาวมาแล้วเด้อแถวบ้านค่ะ แมงคามแมงคามตัวผู้ค่ะ โฟกัสได้บ่พี่น้องเนี่ย อ๋อ แมงคามเหลือตัวเดียวตัวหนึ่งบินหนีก่อน งามบ่พี่น้องเขางามงาม ก้อนแน่นทั้งเด้พี่น้อง เล็บแหลมแหลม เอาถุงทอง ถุงทองก็อยู่นี่ค่ะพี่น้อง ถุงทองเด้อนี่ ถุงทองคุ้นคนคุ้นคนค่ะพี่น้องนี่ เห็นนี่บ่ได้แล่นหับทันทีถุงทองนี่ นี่ค่ะถุงทอง เจ้าถุงทอง